นั่งคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่คนละลำ
ถึงตาเรา
แม่แม่ไปลำนี้ไปลำไหน
เนี่ยเขาลำมาห้าคนพอดี อะก็นับพ่อกับพ่อไปเลย
อ่าแล้วหมดว่า
หมดหมดเขาให้เขาให้
อะถือนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไป เดินทางก้าวพร้อมยังลูก พร้อมแล้วเหรอ
สี่ห้านะครูไปหน่อย
นี่เริ่มผจญภัยในการดูอะไรนะศึกษาธรรมชาติ
อ่าเดี๋ยว
ว้าวกันล่ะนี่นี่
โอ้ยดูดู
นี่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 ฝั่งนี้
เอาไปเลย
เออ
เฮ้ยอยู่อยู่อย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเองเดี๋ยวเห็นเองไม่เป็นไรลูกอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวล่วงลงน้ำนะลูก เอาขาไปข้างบนเนี่ยเออขาไปข้างบน
เออมันล่องประมาณกี่ชั่วโมงพี่
เก็บสามชั่วโมงครับ
อ
เกือบสามชั่วโมง
ืม ยันตูดลงน้ำเลย
เนี่ยลงน้ำไปก่อนเลย กลัวปะกลัวปะลูก
กลัวเหรอคะ
นั่งนิ่งเลยอะลูกนี้
นั่งนั่งหัวเทินเลย
ไม่ใช่นะ
อาจุค่ะ
กลัวไหมคะ
อะไรนะลูก
อาโต
อ๋อไม่กลัว แล้วว่ายน้ำเป็นไหมคะว่ายน้ำเป็นไหม
อามาแต่ได้
อ๋อว่ายน้ำเป็นเหรอคะ
มามาหมุ
น้ำมันหมุน
อืม
เนี่ย
ลงไปจมดุ่งๆเลยนะลูก
เนาะ
น้ำลึกด้วยลูก ไม่ใช่หมุนอย่างเดียวนะลึกด้วย
เปียกหมดแล้วถุงทงถุงเท้า
เปียกหมดแล้ว
เด็กแซวไม่เปียก
ปล่อยมา
ให้ติดโคตร
ด้านหน้าเราเรียกว่าผาโหวนะครับ
เผาอู่
อืมผาอู
ผาโหวเป็นรูโหว
อ๋อ เป็นรูโบ
โวโว
วูผาวู
รูโว อ๋อผาโว
วูวู
วู
เอาเอาเสียงให้ชัดด้วยนะ
ตอนนี้ได้มาล่องเรือราง อยู่ที่จังหวัด
วัยรุ่นคันนั้นหัวเราะดังนะ
แม่ฮ่องสอนนะคะ
คันไหนคันหน้าสุดอะนะ
คันหน้า
ช่วงนี้น้ำเยอะไหมพี่ หรือว่าน้ำน้อย
อ่า เริ่มลดลงแล้วครับ
อ๋อ เริ่มลดลง
อะลังต่อลังต่ออยู่บนสุดนู่น
เออ
น่ะ
เออ
กลมลุกเลยอะ เสียงวัยรุ่นเสียงดังว่ะ
อย่านะ
ไปรุ่นบอกเบาๆ
ไอ้รุ่นไอ้รุ่นเสียว
เออโหสวยสังหินตรงเนี้ยสวยดี
อืม
อันนี้มันกัดเซาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่
โอ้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 บุ้ม
บัมบัมบัม
บัฟอะไรอ่ะ
ไปบุ้ม
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ย
เกือบ
เออ
เอาพายมือหนึ่งไง
เออ อีกมือหนึ่งขาดเออ
อีกมือหนึ่งขาด
ค่าเหมาะแก่การอ้วก
ไอ้ตัวอย่างเงี้ยเหรออ๋อ ขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ ตอนขึ้น
เดี๋ยวขากลับก็รู้
ขากัดนะเดี๋ยวเป็นศพ
ลงก็พกถุงมันด้วย
ปีนี้มีคนขึ้นมาเยอะไหมลูก
เยอะอยู่นะครับ เมื่อวานก็คนเต็มนะครับ
อืม
เมื่อวาน
แต่ว่าคนเที่ยวทั้งปีใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่ได้ทั้งปี
อ๋อได้ทั้งปีเลย
แล้วหน้าฝนงี้มันไม่อันตราย
หน้าฝนจะปิดอยู่ครับ ปิดเฉพาะเส้นทางครับ
อ๋อ
แต่น้ำตกตัวน้ำตกเปิดอยู่
อ๋อ
อืม
หน้าฝนไม่มาหรอกอันตราย
ใช่มันมันไม่น่ามาตั้งแต่ข้างล่างแล้วแม่นะ
นี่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 เป็นไงล่ะสนุกไหมลูก เอาสนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แต่หนูไม่รู้สึกสนุกเลยลูก
ครับผม
วันหนึ่งนี่มันวิ่ง
ได้แค่รอบเดียวเพียงช่วงช่วงเช้าครับ
มัน โอ้เหรอ
รอบเดียว
ถ้าช่วงบ่ายเวลาเที่ยวของลูกค้าก็ไม่พอด้วย อากาศมันก็ร้อนจะไม่เห็นน้ำตกใสรุ้งด้วยครับหลายอย่าง
อืม อ๋อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ล่องกันช่วงเช้านี่แหละครับทุกทุกรีสอร์ท
ครับก็ได้วันละรอบ
อืม ได้วันละรอบ
แล้ววันละรอบครับ
ตก พี่เขาจะพาล่องล่องช่องแคบ
มะละกา
ไม่ใช่ ช่องแคบต้นไม้เนี่ยแหละ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดแล้วมาดูเนี่ย
น้องก็ต้องรู้เราน้ำ
ไม่ได้เอากะทิมาด้วยนะครับ
เออ
ลอดช่องครับ
ทำไมครับ
เราลอดช่อง
อ๋อ เอาให้เอาชี้มาด้วยครับเพราะตอนนี้เราช่องมา
ลอดช่อง
นะให้มีบุ๊ก
เคยเคยแบบพายพายแล้วเรือไปเกี่ยวอะไรแตกเงี้ยมีไหมเคยมีประสบการณ์ยังครับ
ก็มีก็มีบ้างครับ
มันค่อยๆซึม
มีด้วยเหรอ่ะ
มันรั่วไอ้ไอ้ไอ้นี่มันหนาอยู่ไง
หนาหนาแต่ก็แตกได้ โดนโดนหินด้วยเออมันก็น่าลุ้นนะ
มึงไปลุ้นคนเดียวเลยมึงอยู่ลำนี้ด้วยมึงจะไปลุ้น
เฮ้ยเรา เอ้าเราอาจจะมีประสบการณ์ใหม่ๆไง
มึงดูด้วยแม่กับแม่กูกับแม่
เออคนอื่น
เฮ้ย แม่ไม่เป็นไร แม่ว่ายน้ำได้หลานนะดิเดี๋ยวเพิ่งมาหาประสบการณ์ตอนนี้
ไปหาตอนไหนมันก็ไป
นี่เป็นผา ผาขาว
เนี่ยเหรอลูก
อืม
ครับผม
อ๋อ
คือเป็นผาที่เอาสีมาทาใช่ไหมพี่
ผมทาไว้เมื่อวันเนี่ยครับ
ธรรมชาติ
<laughs> เนี่ยว่าแล้วเชียวไม่เป็นตั้งแต่นะเออ
นี่หินผานักขาวนะคะ
มันก็แปลกดีนะ บางจุดมันก็เป็นดำบางจุดก็ขาวนะ
อืมเป็นของมันเอง
มันก็เป็นธรรมชาติของมัน
ไอ้ต้องไม่ถือเอง
ไม่เอาเดี๋ยวเราตกน้ำลูก
สนุกไหมคะ
ยังยังเป็นซากอยู่เลย
โอ้โหใหญ่โตมาก
เออ
เออ
เข้าตำราเลยนะพี่
เออ
เอาไหมคะ
มึงไม่พายเท้าแล้วนะ
เหมือนมันได้ยินว่าบ่นเนอะเหมือนได้ยินว่านินทา
รู้จักสปาติกใช้เราด้วยนะ
หน้าเราเป็นผานางกวักนะครับ ผานางกวัก
อืมเออแสแสดงว่าถ้าน้ำขึ้นนี่เราก็ลอดใต้นี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
มันมันจะออกฝั่งนี้แทนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
พอน้ำไหลมันเป็นตรงนี้ทำเป็นสุข
แต่น้ำสูงมากเลยนะดูจากรอยน้ำ
อืม
ก็ดูจากหินซ้ออะเนี่ยขึ้นสูงมากเลย
นี่ครับหินก้อนนี้คล้ายรูปมือนางกวักด้านหน้าที่
อ๋อเนี่ย
อ่าครับเนี่ยครับที่น้องชี้ให้ดู
อ๋ออันนี้
ใช่ครับ
นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่หินหินนางกวักเป็นอ๋อ
อ๋อเออ
ว่าว่าจะถามพี่อยู่ว่าทำไมถึงเรียกชื่อนี้ อ๋อ อันนี้นี่เอง
เออโอ้นี่นี่นี่โอ้อยู่นี่ปะลูกลงนี่ไหมโอ้โหนี่
ด้านหน้าเรานะครับ เรียกว่าผาเหงียนนะครับ
ขาหมุน
พอเราแหงนหน้ามอง
พอเราต้องเห็น
ถ้าไม่เหงียนก็ไม่เห็นนะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะทำไมพี่โอ๊คขาวเยอะแล้ววะ
ขาเหม็นเพราะว่าไม่เห็นมันคือไม่ก็คือจะไม่เห็นอ๋อแต่ละผามีที่มาที่ไปของมันนะเออแปลกนะตรงนี้ไม่มีมอสแต่ตรงตรงนี้เขานี้มีมอส
อ่า
เออ
ด้านหน้าพี่ช่วงกันยาตุลาเป็นน้ำตกสวยมาก
อ่ะ
เจ้าอยู่นี่เจ้าอยู่นี่
อ๋อมันมีน้ำตกใช่ไหมครับ เนี่ย
เนี่ยที่ข้างหน้าที่มอสเขียวๆเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เออมันเลยมีมอสขึ้นไงเพราะว่าน้ำ
ไหล
เออน้ำมันไหลมันเลยเป็นขี้ตะไคร่เป็นมอสขึ้นเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย
นี่เรียกว่าผาดอกบัวคว่ำนะครับ
ดอกบัวคว่ำ
ครับ หินด้านในพี่เห็นไหม
เออ
ก้อนด้านในครับลูกบกด้านหน้าด้านใน
อ๋อ อันนี้เหรอ
เนี่ย
ครับระวังกิ่งไม้นะครับ
ลองมา
ครับครับครับ
โอ
เออ้
ย น้ำหนักเกินอีกแล้ว
เนี่ยพี่เห็นไหมด้านหน้าครับดอกบัวคว่ำ
อ๋อนี่นี่
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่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 อันนี้
อ๋อนี่
อันนี้
นี่นี่เออ
อ๋อ
ระวังคว่ำนะ
โดนน้ำอ่ะ
โดนลูก
นี่ดอกบัวคว่ำ
เออแต่วัวคว่ำอยู่นี่
เออ
อืมแต่วัวคว่ำ
เฮ้ยสวยเนาะ
ธรรมชาติ
น้ำเออใช่น้ำไหลลูกน้ำไหล
อันไหนชื่อเว
เดี๋ยวแล้วจู้เลย
ดึง ดึงผ้า ดึงเสื้อลง
ต้องสูงไหมครับ
อ๋อ
ดำๆ
ก็แต่ว่าที่ทิ้งของเขา
อืม
ใหญ่มาก
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนทอง
ต้นไม้สวยๆเขียวๆนี่ต้นซ่านมะตากต้นมะตาก
ต้นตาก
โอ้มีน้ำตก
อืม
แนวน้ำตกที่เราเจาะใส่มือเราครับ ช่วงเดือนกันยาตุลานะครับน้ำตกจะ
อ๋อ
อืม
สวยมากตรงนี้นะ
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี
กันยาตุลา
อืม อ๋อเนี่ยมีแนวมันก็ยังพอไหลอยู่
ด้านหน้าพี่เป็นตาน้ำนะครับ เป็นแนวน้ำตกทีละจอ
ทีรอจอนั่นไงมันก็มีไหลอยู่เนี่ย
อืม อืม
อืม
นิดนึงนิดนึง
โหยหินเนี่ยสวย
จะไหลอันนี้จะไหลแบบนี้ทั้งปีไม่เคยแห้งนะครับตัวนี้
อืม เพราะว่าเป็นตาน้ำใช่ไหมคะ
ครับ มันมีตาน้ำไหลตลอดทั้งปีอุ้ยสวยว่ะอืมดูดิ
นี่ก็น้ำไหลจริง
ครับด้านหน้าเราเป็นนู่นนะเป็นน้ำตกทีละจอนะครับเมื่อก่อนนี้น้ำจะตกลงจากข้างบนเลยนะพี่
อ๋อ
แต่
ครับ
อืม
ตอนเนี้ยเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาน้ำมันเปลี่ยนทิศก็เลย
ครับ ไม่ลงมาฝั่งนี้
ค่อย ครับ
อืมโหแสดงว่าก่อนน่าจะสวย ลงมาจากข้างบนเลยอะนะ
ครับจะยอดมนนะครับ
อืม
ดูดิ เนี่ย
ทีละจอเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับภาษาไทยเป็นน้ำตกสายฝนนะครับ
อ๋อน้ำตกสาย
น้ำตกคล้ายๆฝน
อืม
ฝน
ตกอะพี่
เออจริงมันเป็นเล็กๆเหมือนฝนตก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวย
เออเป็นสายฝนเนี่ยนะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เป็นสายฝน
อืม น้ำลูกน้ำเต็มเลย นี่เต็งอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
ปกตินะครับ ถ้ามีแดดแรงกว่านี้นะพี่น้ำตกสายฝนเนี่ยถ่ายย้อนแสงก็สวย
อ่ะฮะ
อืมเป็นสายลุงเลยใช่ไหมคะ
อืม
อืม อ๋อที่ที่ที่พ่อบอกไอ้นี่ไงแม็กซ์ที่บอกไอ้เป็นไอ้สกายลุงอะไรอ่ะ
ต้องบอกว่ามันคุ้มที่เรา
คุ้มค่าการเดินทางค่ะ
เอ่อพันสองร้อยเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
พันสองร้อยสิบเก้าโค้ง
สิบเก้า โค
พันสองร้อยสิบเก้าโค้ง
อืม มันก็คุ้มค่านะ
ครับด้านหน้าเราเป็นน้ำตกสายสายลุงนะครับ
อ๋อ อันนี้เอง
นี่ทำไมที่แม่ว่า
เราต้องรอแดดสักครู่นะ
เออน้ำตกสายลุงแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีสายลุง
นี่เขาเก่ง นี่ไงนี่ไง มาแล้ว นี่ไง
มีปะ
นี่ไง
เออ มีมีมีอยู่
นี่ไง เห็นไหมลูกสายลุงวิ่งวิ่ง
ถ้าแดดออกแรงๆพี่จะชัดมากเลย
ในกล้องนี้
จะเป็นรุ้งสองชั้น
อืม
อ๋อสองชั้นเลย
ไฮไลท์ของการล่องแพก็คือน้ำตกสายรุ้งกับน้ำตกทีละจอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
พี่ลองจับมือถือให้แน่นๆนะครับ
ระวังชน
บุ้ม
แหกปาก
ได้พี่เห็นไหมของช้าง
อ๋อ
โอ้โอ้มุมหมดพอดี
ไปแล
มุมห้มดแล้ว
ว
ถ้ามองย้อนจากด้านหลังครับจะย้อนแสงครับ
โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย
เป็นม่าน
ต้น
เออมีสายลุ้นหน่อยหน่อยหน่อยอ่า
เนี่ยเนี่ยเออ นี่ยังมี
เออหมดแล้ว
เห็นใส่ลุงไงเมื่อกี้
อ๋อสวยไหม
อืม นี่ผีเสื้อผีเสื้อสีเขียวสวยจังเลย ไปแล้วเกาะไปแล้วไปหาแล้วนั่งดีๆลูกนั่งดีๆเดี๋ยวหล่น
เออพอแดดเริ่มออกแล้วมันมันสวยขึ้น เพราะว่ามีแสงอ่ะ
มีแสงใช่
อืม ยิ่งแบบมองไปข้างหลังเนี่ย มันแสงมัน
ย้อนแสง
ย้อนแสงมาสวยดี ควรมาเที่ยวเนี่ยคือช่วงกันยาตุลาที่
อ่ากันยากันยานี่คือน้ำเยอะมากแต่น้ำจะออกขุ่น
หลังฝนใช่ไหม
มันไอ้นี่เลย
ถ้า
อ๋อ
ใช่ไหม
ตุลาพี่ตุลาพอดีเลยครับกลางเดือนครับ
ตุลาใช่ไหม
ตุลากลางเดือนอะไรนะครับมันเยอะมาก
แล้วอากาศเป็นไงบ้าง
ก็เย็น
เย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี
มันช่วงนั้นก็มีครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง
อืม
แต่สวยครับ ตุลา
ตุลาสวยสุดเลยนะเพราะว่าไอ้ม่านน้ำเมื่อกี้น่าจะเต็มอยู่นะครับ
ครับมันน้ำข้างบนยังเก็บอยู่ของน้ำตก
อืม
ดีไม่ถอดเสื้อไปสบาย อย่างนี้ชิลเลย
กำลังดี
อืมกำลังดี
แต่ตอนเนี้ยกำลังแสบ หน้านี้แสบเลยอะแดดนี่เข้าหน้าบากงี้เลย
กินตักกินเลยนะวุ้นใสๆอะ
ส่วนใหญ่ที่นี่กินแต่ด้วงไอ้รถด่วนนะครับ กินแต่หน่อ
รถด่วนนะ
ถ้าเป็นวุ้นเนี่ยไม่ค่อยกินกัน
อ๋อ
อืม
แต่รสด่วนมันก็มีใช่ไหมก็มีคั่ว
มีแพกระทง
อืม
อืม
หาซื้อไอ้ไม้ไผ่ทอดไม้ไผ่ทอดอันที่ไม่มีรูอะ
หินหลักสีกระทง
เดี๋ยวด้านหน้าเรานะครับ จะมีแวะบ่อน้ำพุร้อนนะครับ มีห้องน้ำมีเซเว่นป่า
โอ้โหเซเว่นป่า
เซเว่นป่า เออ
เซเว่นป่าก็คือของคนเขาเอาของมาคืนขายใช่ไหม
ใช่ครับ
เงินสดอย่างเดียว
ไม่ตังค์ไม่ได้พกมาด้วย
เออ
นี่แม่เกือบจะเอาไว้ในรถไอ้แล้วนะนี่ก็
โอ้ยอย่าสแกนจ่าย
ผู้ใหญ่มีเยอะ หยิบยืมแต่ไม่คืน ครึ่งทางไงครับ
ยังยังครับ
ยังไม่ครึ่งทางเลยครับ
อาจจะแวะพักประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ
อ๋อ
ระวังเรือกระแทกนะครับ
ระวังกระแทก
บอมบุมบับ
เออ
บุม
เอ้ยนี่ไงฮะ ประสบการณ์
มีไหม
เฮ้ยมึงอะกูอุตส่าห์อยู่เฉยๆ
เอาไว้ด้วย
ก้าวมา ก้าวไม้ก่อน
ส่งตัวส่งตัว โอ๊ยนั่นไงอะเซเว่นป่า อ๋อ ข้างบนมีบ่อน้ำร้อน
ใช่
มาเขาบอกเป็นเซเว่นป่า ก็คือชาวบ้านเขาก็เอาของขึ้นมาขายให้แค่นั้นเอง มา
ไม่ล้มไปนี่อะไรนี่เปลี่ยนนะ ไม่เป็นไรอะไรนี่เปลี่ยนนะ เอาเอาสองคน เอาเอาสาวทั้งคู่มา
อะแล้วแล้วได้ไหมได้ไหม
เอาสาวทั้งคู่ เอา อะไรอะไรแม่นี่มาแม่นี่แม่นี่นี่นี่คุยกันอยู่
ไปพักจุดแรกพี่เขาบอกว่าเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลย จุดแรกที่เขาพา จะมีห้องน้ำแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนไปห้องน้ำก่อนดีกว่า
กินล่ะ
ไปดูไปดูก่อน มีอะไรกินบ้างไปเนี่ยขึ้นทางนี้มาอ่าเซเว่นในป่านะ
กินล่ะ อืมหัวอย่างนี้ค่ะ และหัวเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะ สุกยังเนี่ย
อืม
อร่อยไหมหัวใหญ่เนี่ย
ข้าวโพดเผาฝักเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไปแบ่ง อ่ะ
อืมเอากินอะไรดีวะกินไข่ดิ
อะอืม
อ่า
มันถุงพ่นแล้วก็ตกที่ดินล่ะ
เอาน้ำผึ้งมะนาวแก้วนะครับดิ
ไหนอะ
เนี่ย มันอยู่นี่
อะ
ค่าน้ำด้วย
น้ำผึ้งมะนาวเท่าไหร่
แก้วหนึ่งยี่สิบบาท
อ่าลองดู
อะ โอเค
หอยปิ้งมันโตยมันไหม้หมดแล้วเนี่ย
แล้วข้าวโพดอะ
ข้าวโพดฝั่งยี่ห้าจ้า
โอ้โหยี่อะฝักหนึ่ง
มีน้ำขิงร้อนน้ำผึ้งมะนาวมีนะคะ มีน้ำขิงร้อนเป็นขิงสดนะคะ มันปิ้งข้าวโพดปิ้งจ้า
บอกเลยลูก เอาใส่ถุงก่อนแล้วก็ค่อยเอาใส่ถุงเลยสิลูกแล้วก็หัก
อืม
เออ
อ่า
เออ ใส่ถุงแล้วก็หัก
โอ้
เออ
พอพอใกล้ช่วงปีใหม่ปุ๊บข้าวโพดราคาขึ้นเลยค่ะ ไม่เปรี้ยวไม่หวานเติมได้นะพี่
อืม
เดี๋ยวเอาทอนมาสิบบาท
อืม น้ำผึ้งมะนาว
สองฝักนะเดี๋ยว
อืม น้ำผึ้งมะนาวของที่ป่าก็ น้ำผึ้งก็รสชาติเหมือนบ้านเราครับ กินไหมกินไหม
กินไหม
ชิมไหมชิมไหม
ชิมไหมคะ
ร้อนนิดนึงนะ เอาไปดูไก่เหรอะโอเค ไปดูไก่
เอาดูกัน
อืมอากาศเย็นๆเนี่ยจิบ โอ้โหหวานเปรี้ยว ร้อนๆอบอุ่นดีอืมพิมพ์ลองลองลอง อยากให้ลอง
อะไร
เออ ลองดูมะนาวมะนาว
เห็นมะนาวแล้วแต่เห็นมันคืออะไร
เฮ้ย ดีดี
ออสเอานี่มาเลยกล้วยเร็ว
เอออยากเออตอนแรกก็นึกว่าใส่กระบอกไม้ไผ่เลยสั่งดู
ยาย
แมวมาแล้ว
อ้าว
เปรี้ยวจนขนลุกเลยอะ
อ๋อ เฮ้ย แต่มันก็อร่อยดี
ออส
นี่นี่นี่
สดชื่นดี
หัวใหญ่
อ่า
แม่
สดชื่นดีนะ
มานี่ดิ
เออ มันมันแบบอากาศมันเย็นแล้วมันกินอุ่นๆ
อันนี้หนู
แล้วก็เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
นี่ อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวหนูแบ่งกินนี่ของใครไม่รู้
เนี่ย
สดชื่น
โอ้โหไปเริ่ม
อันนั้นใหญ่ไป แม่ก็เอาใหญ่ แม่ก็ชอบกินเมื่อกี้ก็ซื้อไปสองหัว
นะ
พอเราแวะเซเว่นป่ากับ ไอ้น้ำพุร้อนเสร็จก็ได้ข้าวโพดมา แทะกินระหว่างทาง ไปไกลไหมครับพี่
ครึ่งหนึ่ง ชั่วโมงจะเสร็จอะ
ชั่วโมงหนึ่งอะครับ
ครึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่า
อืม แต่เมื่อกี้เสียดายไม่ได้ถ่ายตรงป้ายพวกไหนอะไม่ได้แวะถ่ายกล้องมีปัญหา
เดี๋ยวมันน่าจะมีแก่งนะ
มาแล้ว เฮ้ยนั่ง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 แก่งมาแล้วมาแล้วไป
โอ้โห
โอ้ย
นู่นนู่นโอ้
อืม เออมาแล้วแล้วแล้ว
โอ้
ยังเรายัง
โอ้ดูนู่นนู่นนู่น
เออ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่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 
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเฉย
เฮ้ย เออ
ถามไว้อย่างนี้
อะ
ใหญ่เลย
อ้อนจะช่วยเขาเหรออ้อนเลยอ้อน
อันนี้คือน้องเขาบอกว่าผาผาพึ่งพึ่งอะไรคือเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาเจอ
เอาขึ้นครับ
ลงทีละคนครับไปยืนอยู่ที่ตรงนั้นนะ
เอาไป
เดี๋ยวจับที่ไม้ใครจะไปก่อน
เอาไปก่อนเลย
จับโทรศัพท์นะครับจับให้ดีนะครับ เดี๋ยวหล่นน้ำนะฮะ
ลงน้ำไม่หาไม่หานะพี่
ดันตูด
อะ
เหยียบบนนี้ได้นะ
จับบนได้เลย
ไปไป
แม่ไปก่อนแม่ไปก่อน
อ่าเราเราทีละคน
ตัวเด็กครับ
ทีละคนทีละคน
ยายเร็วฮึบมาปล่อยเอายื่น
เท่านั้นพี่ โอ้ยแป๊บ ยกเรือข้าม
เดี๋ยวช่วยพี่
อ่าเอาให้ดูวิถีวิถี วิธีการข้ามกัน
เดี๋ยวเราก็จะ
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่แบบโหใหญ่จัดอะแล้วมันโค่นอะโค่นจากฝั่งนู้น
ไปไปสายไปที่นั่น
เลือดปุ๊บก็ลงปุ้มไปเลย
นี่นี่มานี่ละ
นี่พพนักงานลาก
อ่าเดินตรงไปด้านหน้าเลยครับลงมาเลย
มันมีลงไปเลยอย่างหนึ่ง
ลงไปเลยเด้อ
ครับครับรองเท้าไหลลง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปน้ำไปแล้วนะ
ไปไป
อ๋อประมาณเดือนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ามมาละ ด่านต้นไม้
ต้นอะไรนะต้นไทร
ตะเคียนครับต้นใหญ่เป็นต้นตะเคียน
อืม อ๋อ มันสองต้นล้ม ไป ไปต่อ ต้นตะเคียนนี้เขาเอ้ยต้นตะเคียนกับต้นสักมั้งไส้อะ
ไทรทอง
ไทรทอง เพิ่งหักได้ประมาณสองสามเดือนที่แล้ว ก็เลยต้องยกแพข้ามสักนิดนึง ได้ออกกำลังกาย ลองกิ่งไม้เกี่ยวลูก
เรียงไปนี่แล้วล่ะ
ไปทางนี้ได้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
เบียร์ไม่ไหวแล้วมั้งหาวเป็นไอ้นี่เลยกูลังตังเลยเว้ยเฮ้ย
วันไปกินเบียร์
หัวหมาอะ
นี่
เออ
ดู
ฮะ
ก็เศษไม้กิ่งไม้หินอะไรระดับน้ำหน้าที่ท่วม
อ๋อเหรอ
โอ้ดูนั่น
ดูดูก่อนดูนกก่อนนกดูนู่นนู่นนู่น
ทำไมอ่ะ
เบียร์ว่ายน้ำเป็นไหม
เป็น
บ้านเกิดอยู่ที่ไหนเบียร์
อยู่กรุงเทพนั่นแหละ
เหรออืมต้นผักกูดดีจังเลย
มาถึงฝั่งแล้วครับตอนนี้ก็เดินไปขึ้นรถเพื่อไปกินข้าวก่อน ไปเดินเส้นทางธรรมชาติอีกเส้นหนึ่ง จุดที่เราลงก็คือเป็นหน่วยพิทักษ์ป่านะครับนะของอำเภออุ้มผางก็เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เลย ที่เราลงมา เดี๋ยวเราจะนั่งรถขึ้นไปดูเส้นทางธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งก็คือโดยการเดินที่เราผ่านมาเนี่ย มันก็คือนั่งเรือมาไง ประมาณ ไม่รู้กี่โมงเลยไม่ได้เอานาฬิกามา น่าจะประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปหาห้องน้ำเข้าก่อน ตรงนี้ก็ยังมีเซเว่นป่ากำลังเท้า
รู้สิว่ามันเลอะเขา
อ่า
ไม่งั้นก็เลย
อ๋อล้างยัง
เลอะรถเลอะอะไรเข้า
ยังไม่ได้ล้างโอ้แต่ก๊อกซุ้งไอ้น่าจะทำไอ้ห้อยน่ะมันจะกระเด็น
เดี๋ยวไปล้างล้างก่อนแล้วก็เข้ามา